สวัสดีค่ะ ทักทายจากกลางสวนแอปเปิลนะคะ วันนี้ปลูกแอปเปิลทักทายจากญาญ่าสาวไทยสะใภ้เยอรมันค่ะ เดี๋ยวเราดูวิธีการปลูกแอปเปิลกันนะคะ ขั้นตอนแรกเขาก็จะเอารถแทรกเตอร์มาเจาะ เจาะหลุมก่อน ทำเป็นหลุมแบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะ ชึบ เป็นหลุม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 กว้างๆ ก็พอที่จะเอาต้นแอปเปิลลงได้เนาะค่ะเนาะ เห็นบอลละค่ะเนาะค่ะเนาะอีกแล้ว และอันนี้ก็จะเป็นพันธุ์แอปเปิล อันนี้พันธุ์แอปเปิลที่อยู่ตรงนี้ นะคะแถวกสิมีเน็ตมีหยัง หอมาตรง ตรงปลายต้นเพื่อที่จะบ่ให้มันหักเนาะค่ะเนาะแล้วก็ ท้ายๆตรงใกล้ๆรากก็จะเป็นเชือกมัดไว้เนี่ยค่ะเอาใส่รถแทรกเตอร์มา แล้วก็ หลังจากนั้นเขาก็จะเอาต้นเล็กๆลงปลูกในหลุม ดูตัวอย่างคุณรูเพิร์ต แป๊บหนึ่งนะคะ นี่ค่ะเอาต้นแอปเปิลลงหลุม แล้วก็ stamp สตุ้ม stamp
Stampfen,
stamp
anstampfen, antreten.
เนี่ยค่ะ เอาเท้ากด แล้วก็เอาดินกลบ เป็นอันเสร็จหนึ่งต้นแล้วก็ทำต้นถัดไป เห็นไหมคะ ก็จะเป็นหลุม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  หลุมหลุม เป็นหลุมเป็นหลุมหลุมหลุมอันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่เราเตรียม ต้นแอปเปิล นู่นค่ะ <laughs> มาเร็กอุ่นอันเตรคนงานน่ารักมาก อันนี้ก็คือต้นที่ปลูกเสร็จแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดแถวแล้ว นะคะเจ็ดแถวแล้วแปด เก้า สิบหรือต้นเดิมออกสิบแถวต่อไปก็เป็นการปลูกต้นใหม่ เดี๋ยวย่ายาจะ ช่วงบ่ายย่ายากสิทาสีทาสีต้นแอปเปิลเพื่อที่จะบ่ให้พวกกวาง พวกหนูมาแทะอันนี้เขาป้องกันไว้หนูก็ตาย นะคะเดี๋ยวตอนบ่ายย่ายากสิ พาเบิ้งอันตอนทาสีอีก นะคะนะวิวทิวทัศน์บรรยากาศรอบๆสวน อากาศดีไหมคะ อ่า เดี๋ยวรอเบิ่งขั้นตอนต่อไปเนาะค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวญาญ่าพาเบิ่งต้น เอ่อ โอ้ย อากาศมันเย็นน้ำมูกไหลนิดหน่อย ญาญ่าสิพาเบิ่งต้นหมากแอปเปิล อ่า อยู่สวนนี่ที่มัน เอ่อ เป็น เป็นรุ่นเก่าหลายปีแล้วนะคะเนาะ นี่ แต่ว่าช่วงนี้มันก็สิเริ่มออก ออกดอก หลังจากรอบที่แล้วที่ญาญ่าลงน่ะ มันก็สิเป็นดอกตุ่มๆน้อยๆสีน้ำตาลส่ำหัวไม้ขีดไฟ เบิ่งตอนนี้ค่ะ มันเริ่มสิออกเป็นสีเขียวๆแล้วค่ะ ต่อไปมันก็สิเป็นดอก ดอกสีขาวอมชมพูค่ะ งามค่ะ แต่ถ้างามๆอีหลีเนี่ยก็คือสิ สิคือดอกบักเชอรี่นะคะเนาะ นี่ เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็สิเป็นต้นแอปเปิลที่เขาปลูกไว้ อันนี้น่าจะสี่ห้าปีแล้วล่ะค่ะ สี่ปีกว่าต้นใหญ่ละเนาะ <sighs> เดี๋ยวญาญ่าก็สิพาเบิ่งต้นแอปเปิลเบิ่งอิหยังไปเรื่อยๆนี่ล่ะค่ะ มื้อนี้ญาญ่ามาอยู่สวนที่เขาปลูกต้นแอปเปิลใหม่ เดี๋ยวเบิ่งต่ออีกจักหน่อยนะ มื้อนี้ก็เห็นขั้นตอนการปลูกต้นแอปเปิลแล้วเนาะค่ะ กะสิเจาะหลุมเอารถ อ่า แทรกเตอร์ ซึ่งเขาสิมีสว่าน สว่านอันใหญ่ค่ะ เจาะเจาะปรืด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  เขาก็เจาะเจาะเจาะ แต่ว่าก่อนเจาะ อันคุณเป็นสามีนะคะ เขาก็สิมี มีไม้ ไม้เขาก็สิเฮ็ดด้ามจับ แล้วก็สิ อ่า แนวนอนประมาณเมตรหนึ่งค่ะ ห่างกันประมาณบ่ถึงเมตรดอกประมาณแปดสิบเก้าสิบเซนนี่แหละค่ะ เขาก็สิเอาสัญลักษณ์มาเอาคือจังขี่ไม้ขี่เลื่อยนะไหมค่ะ มาหยอดหยอดหยอดไว้ หลังจากนั้นรถแทรกเตอร์ก็มาเจาะหลุม เป็นหลุมเป็นหลุมเป็นหลุมไปค่ะ เจาะหลุมเสร็จก็เริ่มเอาแอปเปิลลง ต้นแอปเปิลน้อยลงปลูกไปเรื่อยๆค่ะ มื้อนี้ก็น่าจะเสร็จ เดี๋ยวช่วง ช่วงบ่ายญาญ่าสิทาสีต้นหมากแอปเปิลเดี๋ยวญาญ่าสิถ่ายคลิปให้เบิ่งอีก แล้วก็มื้อนี้ญาญ่าก็ได้พาเบิ่งวิธีการปลูกต้นแอปเปิลแล้วนะคะ โอ้ย สัวสิได้ เพราะว่าแต่ก่อนนี่มันสิติด อ่า ติด ติดฝนติดหยังค่ะ ญาญ่าบ่ได้ออกมาสวน เดี๋ยวเบิ่งขั้นตอนต่อไปอีกเนาะค่ะว่าสิเฮ็ดหยังแหน่ <sighs> อันนี้เป็นเป็นรถบือเน่ อันนี้เขาเอิ้นรถบือเน่เด้อค่ะสำหรับ เวลาเขาตัดแต่งกิ่ง ตัดแต่งกิ่ง สูงสูงจังซี่นะคะมื้อนี้ หลังจากที่ปลูกแอปเปิลเซตอีกอีกแถวนึงเนี่ยค่ะ อีกแถวแถวแถวกว่าๆก็แล้วแล้วมันนี่ก็คนงานก็สิตัดแต่งกิ่ง มันสูงเขาก็สิต้องใส่รถบือเน่นะคะรถบือเน่นี่ก็มันก็สิยกปื๊ดมันสิระบบ อ่าสิยกขึ้นได้สูงอยู่ค่ะ ถ้ามีโอกาสญาญ่าสิขับแล้วก็ สิถ่ายคลิปส่งให้เบิ่งเพราะ รถบือเน่นี่ใส่สำหรับเก็บบักเชอรี่สูงๆนำค่ะเก็บเชอรี่เก็บแอปเปิลตัดแต่งกิ่งสูงๆจังสี่ค่ะ นี่ล่ะขั้นนี้อ้าวญาญ่าลืมเอามีด ลืมเอามีดเอาไว้ไปตัดเอ่อตัดเชือกที่เขามัดมัดต้นแอปเปิล ค่ะ นี่ล่ะ วิถีชีวิตคนสวน <laughs> อยู่แต่ในสวนค่ะ กะมีความสุขไป กับต้นไม้ต้นไหลบรรยากาศก็ดีเมื่อยก็เศร้าพัก <laughs> หานาทีสิบนาที ค่ะ ม่วนได้ล่ะค่ะกะม่วนอีกแบบกะแตกต่างกับการได้เฮ็ดงานอยู่สรรพากร วิถีชีวิตคนสวน ค่ะ เบิ่งดอกบักแอปเปิลอีกก่อน มันเริ่มแตกดอกแล้วค่ะ นี่ค่ะมันเป็นสีเขียวเลยเด้อค่ะสีเขียวใหญ่ขึ้นกว่ากว่ามือมือรอบที่แล้วที่ญาญ่าให้เบิ่งแล้วค่ะเนาะมันก็สิ นี่ ดอก เริ่มเป็นใบสีเขียวแล้วค่ะมันนี้มันก็สีแท่งดอกออกเป็นดอกสีขาวอมชมพู งามอยู่ค่ะ ญาญ่าหมุนต้นแอปเปิลออกไปมองอันแถวเขาปลูกเอ้ย เอ้ย โอ้ยตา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 ยกิ่งบักแอปเปิลเกาะกระเป๋าญาญ่า สวนนี่จะอยู่ติดถนนใหญ่ ใส่สัญจรไปสตุตการ์ดไปไซมาไซได้หลายทางค่ะ ถนนเขาดีเชื่อมทะลุหากันได้เมด วิถีชีวิตของคนสวนก็เฮ็ดสวนไปเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเหลืออีกแถวเดียว เนี่ยค่ะแถวนี้ ก็เสร็จแล้วค่ะ มื้อนี้ตอนนี้ญาญ่ากับพาเบิ่งขั้นตอนการปลูก แอปเปิลไปแล้ว ต่อไปช่วงบ่ายญาญ่าก็สิมาทาสีทาสีให้ต้นแอปเปิลเนี่ยค่ะเขาสิทาตรงโคนต้น ตรงนี้ นะคะเนาะเดี๋ยวญาญ่าสิพาเบิ่งอีกรอบบ่ายเดี๋ยวญาญ่าถ่ายคลิป ให้เบิ่ง ญาญ่ากะจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะญาญ่าสิไปซอยคนงานจับต้นพันต้นไม้เพราะว่าคนงานตัวอ้วนเรากลมยากญาญ่ากะไปเก็บไปดึงขึ้นซอย เดี๋ยวญาญ่าขอจบคลิปนี้ก่อนคลิปนี้เป็นการ ปลูกต้นแอปเปิลค่ะ ญาญ่าขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามญาญ่าสาวไทยสะใภ้เยอรมันด้วยนะคะเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ญาญ่าสร้างคลิปต่อไปโอเคค่ะบ๊ายบายนะคะสวัสดีค่ะ